SCB 10X เผยโฉมตัวอย่างสำนักงานใหญ่ใน The Sandbox แพลตฟอร์มโลกเสมือนจริงที่พัฒนาบนเทคโนโลยีบล็อกเชน นับเป็นบริษัทในกลุ่มธุรกิจทางการเงินแห่งแรกในโลก ที่มุ่งสร้าง community ขับเคลื่อนโดยชุมชนบนโลก Metaverse ผ่านความคิดสร้างสรรค์แบบไร้ขีดจำกัด เพื่อแสวงหาโอกาสใหม่ๆในโลกอนาคต แนวคิดการออกแบบสำนักงานใหญ่แบ่งเป็น 3 โซน อดีต ปัจจุบัน อนาคต สะท้อนภาพความเป็นไทยตั้งแต่อดีตถึงอนาคตสู่เวทีสากล โดยเน้นประโยชน์ใช้สอย 3 ด้านได้แก่ 1. Virtual Hub จัดอีเวนต์แบ่งปันความรู้เทคโนโลยี สร้างประสบการณ์แบบมีส่วนร่วม 2. Virtual Land สำหรับพันธมิตรทางธุรกิจในการทำกิจกรรมต่อยอดโครงการ 3. NFT Gallery พื้นที่แสดงผลงานและคอนเสิร์ต สนับสนุนศิลปินชาวไทยสู่ตลาดโลก คาดว่าสำนักงานใหญ่ SCB 10X ใน The Sandbox จะพร้อมเปิดให้บุคคลทั่วไปเยี่ยมชมอย่างเป็นทางการ ภายในไตรมาส 4 ปี 2565 นี้